เขาใหญ่สามวันสองคืนอันนี้คือเพื่อนสาวของเรานะคะ ชื่ออะไร
เจนค่ะ
ชื่ออะไรคะ
จิมิดาค่ะ
เออดีมีดาวเวอร์นะคะ เดี๋ยวไปรอติดตามกันว่า
ว่า
สถานที่ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันนะคะ มีรุ้นแน่นอนค่ะ รอติดตาม ดินเนอร์ดินใจที่ไหนนะจำไม่ได้
วีโน่คาเฟ่แอนด์ไวน์บาร์ค่ะ
เออ เรามาคือดินเนอร์มื้อเย็นกันที่นี่นะคะ คือจะบอกว่าบรรยากาศดีมากแล้วแสงตอนเย็นนี่คือแบบว่าสวยเวอร์ คือเหมาะกับการถ่ายรูปนะคะ ใครที่มาเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแวะมาได้ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ เห็นปะอากาศดีมากๆเลยค่ะ แต่เราไปทานอาหารกันเนาะ ตอนนี้หกโมงนะคะ อากาศอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศา คืออากาศดีมาก คือบรรยากาศแบบเนี้ย แล้วชื่อกินอาหารแบบนี้หรูหรามาก กลามี่มากเลยค่ะ อืม
อืม
อืม ยังไงอ่ะ
อ๋อ
จริงปะ
อืม
อย่างนี้เลยค่ะ อืม
อร่อยไหมล่ะเออ
อูมามิ ว้าวแล้วเราก็กลับมาที่บ้านพักของเราแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราไปติดแกรมมาแล้วเนาะ นี่นะคะ เริ่มแล้วว้าย
ไว้ ไว้เหรอ
โอ้ยร้อนลงไปข้างล่างแล้ว คือตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่องศานะคะ ว้าว น่ากินแล้วอ่ะ ดูสิ จะใส่เส้นใส่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวใส่ผักอีกนิดนึง นะคะ เซเริ่มใกล้สุกแล้วว่า อู้ ว้าวมาก สุกละ แม่ค่ะชิ้นแรกไหนลองชิมเบิง โอ้น้ำจิ้มแบบว่าว้าว หืม
อืม
ถูกมาก
สุกมากเลยอะ
หวานจากเปรี้ยวเปรี้ยวจากหวาน
หวานตัดขา
ดี ไม่ใช่ละ
<laughs> และดิฉันนะคะก็นี่ค่ะ
อืมไม่ใช่ขวดนี้จะเป็นขวดนู้น
อย่า เดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นคนแบบไหน
อ๋อเขาเลิกนานแล้วไหม ตอนนี้ลงแต่ร้านเหล้างง
โค้ดเฟน ดินเนอร์ไม่พอใจ
ไม่พอคือไม่ใช่สไตล์เราไง
จริงของเรามันต้องสวบ
นี่แหละไป เลย ร้อน ร้อน นี่เราไฮไลท์เลยไฮไลท์เลย เออ เออ
กินเลย
กินได้เลย
ไม่เอา
เลยอ๋อ ร้อนร้อนค่ะร้อนร้อนใครอ่ะ
มึง
มึงค่ะ
ที่ไม่ แพลวกินเลยโอ้ไม่ได้อันนั้นมันเย็นแล้ว
มึงค่ะ กินอิ่มแล้วก็อิ่มใจ <laughs> เจอกันนะคะพรุ่งนี้วันใหม่อีกหนึ่งเดย์ Morning ค่ะเช้าวันที่สองกับอากาศที่หนาวเย็นมากข้างนอกและบรรยากาศดีนะคะ อ้าว ใครเนี่ย ทักทายกล้องหน่อย ค่ะ
Morning ค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกันบ้างนะ
วันนี้เราจะไปกินมัทฉะลับ แล้วก็ไปปั่นจักรยานโอ้โห
อืม โอเค
คอกูอยู่นู่นเลย
กิจกรรมวันนี้เริ่มเลย เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่รับนะคะไม่รู้ว่าจะรับกี่โมงเนาะเพราะว่ามันก็ตั้งอยู่ในประเทศไทยนี่แหละโอเคจ้าไปเจอกันที่คาเฟ่ค่ะ ก็คือเรามากินมัทฉะค่ะที่ร้านนี้
ซาฟารีค่ะ
Safari World ไม่ใช่
ไม่ใช่
Safari มัทฉะบาร์
แต่เราไปแกล้งๆนั่ง เข้ามาก
เพราะอะไร
เข้ากับสีผนังมาก
เสร็จแล้วค่ะเรามาที่สวนสตรอเบอรี่กันต่อ คือเรามากินสตรอเบอรี่แต่อวสานสตรอเบอรี่นะคะเพราะว่ามาอยู่ในตู้หมดแล้วค่ะนี่อยู่บนนี่แหละ
ไม่อยู่นี่ค่ะ
อ๋อ
อยู่นี่ คือสตรอเบอรี่ที่หายไปอ่ะ อยู่นี่
คือไหน
อยู่ในกางเกงมะเดื่อหมดแล้ว
อ๋อมีลูกเดียวค่ะ
อุ้ย
ไม่มีสตรอเบอรี่ก็มาเก็บดอกไม้แล้วกันนะคะยังมีทุ่งดอกไม้ที่สวยงามอยู่ฝั่งนู้นรอเราอยู่เดี๋ยวเราจะพาไปชมทุ่งดอกไม้นะคะ Oh my god
นะคนที่ไม่เอาร่มมา
Oh my god ทุกคนสวยจริงๆสวยได้สวยสวย มึงกูให้เลยนะเว้ย คือแก๊งเนี้ยการแต่งตัวต่อสถานที่อ่ะ เพราะดิฉันเองก็เปลี่ยนทุกสถานที่ค่ะชุดอยู่แล้ว เปลี่ยนไปแล้วสามชุด และนี่อีกหนึ่งชุดค่ะ กับต้นคริสต์มาส คือเลิศเกินอ่ะให้ดู มีอะไรอยากจะบอกไหมกับเขาใหญ่วันที่สอง
ตั้งแต่สามวันที่ตั้งใจจะมา คืออยากมาที่ที่สุด
Miss Winter
Meet Winter
แต่มาคือ คนเยอะมาก จะบอกว่าก็ต้องมาแบบเย็นๆหน่อย
สี่โมงสี่โมงต้องถึงแล้ว
ใช่ประมาณนี้แต่ก็ว่าคนเยอะเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าจะมาให้คนน้อยกว่านี้ก็ประมาณสักเที่ยง เปิดยังโอเค
เช้าเลยเช้า
เช้าเลยแสงเช้าก็ได้เหมือนกัน
คนคนบอกว่ามาเช้าคือชนะเลิศ
หรออันนี้เปิดเปิดอะไรรู้ยัง
เปิดเลย
สามโมงสามโมงเย็นจบใครอยากมาก็แนะนำเป็นสถานที่อีกหนึ่งสถานที่ที่แบบว่าถ่ายรูปสวยแน่นอน
โจ
ถ้าหามุมดีก็คือจะเลิศ เลิศเลิศเลิศเลยล่ะ ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะจ๊ะ ร้านแล้วนะคะ
เออ
โอ้ยมันเหลวมันเหลว
นั่นไง
วาย
นั่นไง
วายหกมาแล้วกูเลอะมาเลย เฮ้ย
อ่า
ว้าวเนื้อข้นข้นมาก จุยอะ
ถูใกล้ๆหน้าหน่อยเออ
เฮ้ย ยังไม่ได้รสชาติเลยว่ะ
เอา
ขออีกคำ
ขาวขาว
อืม ตัวอีตรงเนี้ยอร่อยมากเลยอ่ะ หวานหวานนมนมอ่ะลองชิมดู
คารา
เห็นไหมบอกแล้ว
ผมไม่ได้กินเลย
อ๋อ เออรสชาติงงๆหรอหรือว่าไง
ไม่มันเป็นนมหอมๆ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีมันมีคาราเมลด้วยหรือเปล่า
ใช่ ไม่นะ ข้างบนนี่คืออร่อยมาก
ไม่ผสมนมผสมคาราเมลไม่รู้
ไปชอบข้างบนอ่ะ
แล้วกล้องชิมยัง
อย่างถ้าชิมอ่ะ เหมือนใส่วิกเลยอ่ะ ผมหนามาก
ฟาร์มผม
เลิศเห็นไหมล่ะ
รู้เลยว่าชอบกินมาม่า
มันอร่อยนะข้างบนอ่ะ
มันเข้มข้นอยู่นะเอียนเนี่ย
จริงเห็นไหมล่ะ หนึ่งสอง
อืม เอออุ๊ย
โอ้
แตกดังเปาะ
อ่ะเอาอีกอย่างเราก็บอก
ไม่นี่ให้ตากล้อง ตัดกัดยังไงก็ได้ให้แตก
อืม
ไม่แตกห้ามกัด เฮ้ย
เฮ้ย
ความแตก
อะไรดอกอ่ะ นี่ป๊อกสิ ป๊อกเร็ว ป๊อกซื้อหมดแล้วว่าเหลือขนมปัง
อื
เลิศมาหมดละ
ม กินไปสองอันอ่ะ หนึ่งสองสาม
มาแล้วค่ะเจเราจะพร้อมแล้วอันนี้ความแม่นยำฉันบอกเลยว่าฉันมาเต็มแล้วก็ระดับประทับใจแน่นอน โอ้ยฉันกลัว
เนื้ออะไรของมึง
เอาแล้วนะ
เออเอาเหอะสักที
หนึ่งสอง
งานเงี้ย
จบ เกือบแล้วลูกที่หนึ่งมันอาจจะยังอันนี้คือซ้อมลองมือ
ลืมป้าว่าเขาให้เข้าเป้าไม่ได้ให้เข้ารูนะ
อ๋อเหรอ อ้าวเราก็ซ้อมก่อนเป็นไงล่ะ
อ๋อเหรอโอเค
มันใกล้แล้วมันใกล้จุดเป้าหมายละ
มันจะเอาความมั่นใจมาจากไหนวะ
หนึ่งสอง เฮ้ยเกือบไปแล้วอีกรอบ
ฮะ เกือบอาจจะยัง
ลูกนี้แหละโดนแน่ๆหนึ่งสอง
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสีกลัวสีเหลืองไม่ใช่สีขาว
อ้าว
จบ
ก็มันโดนไหมถือว่าโดนอันนี้คือลูกที่สามคือลูกลองทดลองอีกสามลูก เฮ้ยสีแดง
สีอะไร เฮ้ยเก่งอ่ะ
สีแดงสีฟ้าเห็นไหมล่ะอีกสองลูกฉันให้หล่อน หนึ่งสองไปสีเหลือง เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว
หนึ่งสอง
จบ จบแล้วลูกสุดท้ายมาดีแค่ลูกแรกลูกสุดท้ายคือเกลค่ะคือมันต้องใช้แรงเยอะแล้วก็เจ็บมือมากด้วยนะคะแล้วการเล็งระยะอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะผิดพลาดไปหน่อยเพราะว่ากลัวด้วยเพราะเป็นการครั้งแรกนะที่พูดมาตั้งแต่ตอนแรกคือมั่วโมไปหน่อยโอเค ได้รู้แค่นี้แหละ
อ๋อได้ได้
เพิ่งตื่นนอนเลยค่ะเช้าวันใหม่ไปหลายที่มากนะคะก็สนุกแล้วก็ได้รูปสวยๆมาฝากเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวมาเราดูนะคะว่าเราจะไปไหนเพราะว่าชุดวันนี้เราพร้อมแล้วไงชุดลูกวัวเพิ่งคลอดเลยเลิศๆนะคะแต่ยังไม่เต็มเดี๋ยวเจอกันข่าวว่าจะไปไหนวันสุดท้าย ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อน
อ้าวเคย เออไป
คือบรรยากาศร่มรื่นมากมากโอ้ตูดออก
อ่ะไปโอ้โหสั้นเสมอหู
คือบรรยากาศข้างในเนี่ยตรงนี้น่านั่งมากนะคะชาหน้าผานะคะอยู่ตรงไหนไม่รู้เหมือนกันไปดูเมนูข้างในดีกว่า
อ่ะ
อุ้ยในร้านสวยนะเนี่ย และเมนูที่นี่ก็คือมัทฉะนะคะ รสอ่ะอุ้ยมาแล้วหรอมัทฉะ แล้วก็ขนมปังอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะเพราะว่าฉันไม่ใช่สายมัทฉะเลยแต่ก็เดี๋ยวจะลองสักหนึ่งแมตช์
เขียนผิดป่ะ ไม่ผิด
อาสมาเซกันเลยสิ อุ้ยดี
เราไม่อาหาร
อุ้ยมันเป็นรสชาติมันๆของนมอ่ะเพราะว่าสั่งหวานร้อย อร่อย อันนี้ขออนุญาตชิมขนมปังให้ดูเลยนะคะ ลองชิมนะเจ๊ มีความหอมด้วย
หอดี ไม่อยากจะบอก
อืม กรอบมากแล้วหอมเนยเจ๊แล้วนี่คือ
มัน
ดังโงอาโกโตโตมาโตนะคะ ตอนแรกคิดว่าอะไรรู้ปะ
อ่า
ลำไยจ้ะ ลองกินดู อืม
อร่อยไหมล่ะ
มันมีความหวานอีกตัวซอสน่ะแต่กินไปเทียบเท่ากับอะไรรู้ปะบัวลอยไม่ใช่ละเล่น
ได้แล้ว
ก็รู้ตัว
อันนี้เป็นอะไรบอกก่อนสิ
มันเป็นมัทฉะที่ตามฤดูกาล
ขอชิมด้วยได้ไหมอยากชิมเพียไหมอันนี้คือไม่ใส่อะไรเลยใส่น้ำเปล่าจะได้รู้ว่าเป็นยังไงมันไม่ขม
เนื้อ ไม่ โอ้ อุ๊ย ไม่มีรสชาติเลยนะ
อันนี้อูมามิมาก
มันมีความเป็นของตัวมัทฉะเองอะมันคือมันเป็นตัวมัทฉะใช่ไหมแต่รสชาติคือที่บอกว่าอะไรนะแบบเคลียร์ใช่ไหม
อืม มันเพลียมัทฉะ
เออก็มันเคลียร์จริงๆ อันนี้คืออะไร
ตัวเดียวกันนี้แต่
ตัว
อ๋อ
ชงนม
อุ้ยอันนี้เป็นแบบเคลียร์นะแบบใส่นมด้วยเดี๋ยวเราชิมดู
ระดับความนัว
อันนี้ก็มีแอบขมไปนิดอันนี้ก็ยังมันๆอยู่
อ๋อนัวอยู่ความหวาน
ฉันชอบนะอันนี้ก็ชอบเหมือนกัน ก็ดีดีดีจบ เข้ามาแล้วค่ะโรงเรือนที่สามในการเพาะปลูกมะเขือเทศนะคะเฮ้ยฉันเพิ่งรู้ว่านี่คือต้นมะเขือเทศเหรอมันไม่ชูต้นแบบนี้เลยดูดูเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ เฮ้ยเหลืองอร่ามนะคะทุกคน มามาเก็บแอปแอปเก็บแอปแอปเริ่มด้วยการนี่เลือกลูกสีแดงกลมแบบนี้นะคะอันนี้คือวิทยาทานให้ความรู้นะคะนี่นะคะคือคือความรู้เบื้องต้นอ้าว ยังไม่ทันตัดเลย
ลงเองเหรอ
อันนี้คือวิธีการตัดที่ผิดนะคะ อย่างถูกต้องก็คืออะไร ให้ดูจากขั้วมะเขือเทศนะคะ ต้องสีเขียวเท่านั้นนะคะ
เครือ
ถ้าเป็นสีเหลืองคืออาจจะเน่าแล้วนะคะ เราก็อ้าว
แล้วหลุดเลย
นี่นะคะ เล็งให้ดีนะว่ามันจะยังไง เริ่มมาหนึ่งสองสามโป๊ะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ขั้วมะเขือเทศที่สวยงาม และลูกก็จะได้กลมรีแบบนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่านี้คือมะเขือเทศพันธุ์ใดจบอ่ะคนต่อไปได้เก็บได้สามลูก
ไป
และดูคนต่อไปนะคะว่าจะเก็บได้ไง
ไป คนต่อไป
อ่ะเริ่มจากไงคะ
เริ่ม ตัดขั้วนี้ นี่เหรอ
ขั้วตรงไหน
ไม่รู้
อ้าวจบ
นี่แหละ <laughs> ถูกแล้วนี้
เฮ
่
ย
ขั้วนี้ปะ
นี่เป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าลูกเกษตรกรรมนะคะ คือ คืออะไร หาปลา
ประมงไหมนั่นอะ
คืออาจจะยังนะคะ
นี่
โอ้ยตะกร้าสวยมากคุณเจ
โหเก็บหมดนี่เอาดีๆนะ
อันไหนบอกก่อนว่าตะกร้านี้เท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะได้ตะกร้าน่ารักน่ารักแบบนี้เห็นอย่างนี้ดูเล็กแต่ว่าแบบ
นี่พูดกับกล้องสิ
อ๋อเห็นนี่ เห็นอย่างนี้ดูเล็กนะคะแต่ว่าแบบมันลึกนะตะกร้าลึกอัน่นี้เก็บแบบเริ่มเหนื่อยละ
ใช คือน่ากินปะมีหลายสายพันธุ์จริงๆนะมีสายพันธุ์เชอร์รี่สายพันธุ์องุ่นสายพันธุ์เงาะมะละกอกล้วยส้มนะคะ
ไปมั่วอีกแล้วไปเรื่อยตลอด
จ้ะเสร็จแล้วค่ะกับภารกิจตัดมะเขือเทศว้าว จบละ สรุปโดยรวมนะคะทริปเขาใหญ่สามวันสองคืนมีอะไรบ้างนะ
เป็น feel แบบเออเหมือนเรามาพักใจพักจิตจากการทำงานที่เหนื่อยมากอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นช่วงคริสต์มาสแล้วแบบที่อยากจะมาเลยคือต้นไม้
จ้า
ที่ mid winter รู้สึกว่าโอเคเต็มแล้ว
ใช่แล้วฉันให้เลยนะคะอากาศที่นี่นะคะอยู่ประมาณตอนคืนอยู่ช่วงประมาณสักสิบห้า สิบหกองศานะคะแล้วก็ตอนเย็นประมาณช่วงสักหกโมงทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยจะอยู่ประมาณสักยี่สิบถึงยี่สิบสามองศานะจ๊ะฉันก็ให้เลยนะคะสามวันสองคืนนี้ก็คือ happy ได้กินของอร่อยๆนะคะแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนนะคะ
อืมเดี๋ยวถามคนข้างหน้าหน่อยไหมว่าแบบ
อาถามอาถามนี่ไง
อ่าเจ้าเจนแล้วก็ยิงไปทาง
ไม่
เออสนุกดีนะ
จบ
วิดวัด
ก็ถ่ายรูปให้เพื่อนเป็นยังไงอ่ะยังไง
ดีรูปสวยต้องไปดูนะคะอย่าลืมไปกดไลค์ให้มะเดื่อกับนี่พี่ดีมด้วย
อ่า อ่ะแล้วฝากช่องทางหน่อยได้ไหมสองคนนี้
นะ
ฝากช่องทางด้วยนะคะดีมบิดา Channel ค่
อืมชัดเจ
ค่ะ
ะ
นค่ะ
จ้าจบ
แล้วก็
นี่คนขับรถค่
แพลวๆค่
ค่ะ
ะ
ะ
สำหรับทริปนี้นะคะก็จบไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย